อุ้ย เบื่อ เซ็ง อิหยังก็บ่เฮ็ด ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ยังบ่หุงอยู่ เช้ามานี่
เจ้าเบื่อหยัง เจ้าจ่มหยังบ่าวไก่
เฮาเลิกกันซะไป
เอ้า สิมาเลิกกันจั่งใด
เลิกโลด อยู่เฮ็ดหยัง
ฉันบ่ดีหม่องใด ข้าวน้ำซ้ำปลาฉันก็เฮ็ดสู่เจ้ากินดีคือจั่งหยังนี่
สู้จั่งใด มึงมาเว้าคือหลาย พอละ บ่คุยหลาย เซ็ง เบื่อละ ไปอยู่กับผู้สาวใหม่พุ้นดอก
เจ้ามีผู้สาว
เออ
มีจักคน
มีผู้เดียวหั่นตั๊ว สิมีหยังหลายแท้ อยู่ก็เบื่อซื่อๆ นี่ล่ะ รำคาญ
มีผู้เดียว
เออ
โอ้ย ขี้คุย บัดฉันน่ะนะ มีตั้งว่าหกคน ฉันยังบ่คิดว่าสิเลิกกับเจ้าจักเทื่อเลย แม่น กระจอก นี่ หกคนยังบ่คิดว่าสิเลิกกับเจ้าจักเทื่อ ผู้เดียวหนึ่ง จอก